หลังนี้เป็นบ้านที่มีโครงสร้างที่ดูมั่นคงและโอ่โถงมาใน Style Contemporary ครับ โดยบรรยากาศของตัวบ้านจะลิงก์กับทำเลในโซนพุทธมณฑลนี้ด้วย เพราะนี่เป็นบ้านที่อยู่ชานเมืองที่เป็นรอยต่อของจังหวัดนนทบุรี กรุงเทพ และนครปฐม ซึ่งจะไม่ได้แออัดเหมือนในเมือง บรรยากาศจึงใกล้เคียงธรรมชาติเหมาะกับสไตล์บ้านที่มีความรู้สึกแห่งการพักผ่อน ที่นี่คือโครงการเมืองดีพุทธมณฑลสาย2หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น เนื้อที่ 63.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 217.3 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ตัวบ้านดูใหญ่เต็มพื้นที่ และรอบๆบ้านก็ยังมีส่วนที่เป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้ใช้งานเป็นลานอเนกประสงค์ได้ รวมไปถึงหลังบ้านก็มีลานซักล้างด้วยครับ หลังนี้สามารถจอดรถได้ 2 คันแบบในร่มครับ โดยใช้เป็นพื้นทรายล้าง พื้นผิวจะมีความหยาบทำให้ไม่ลื่นโดยมีการตัดสีให้ดูมีลูกเล่นและสวยงามครับ ที่ชั้นหนึ่งนี้เข้ามาจะเจอโถงก่อนครับ การใช้งานหลักๆจะเป็น living รวมไปถึงมุมทานข้าวด้วย พื้นที่กว้างๆแบบนี้ทำให้เวลาจัดสรรออกมาแล้วจะดูเป็นสัดส่วน และก็เอาไว้เป็นจุดที่เชื่อมต่อกับฟังก์ชันอื่นๆของบ้านได้อย่างสะดวกครับ ห้องครัวจะอยู่มุมในสุดของบ้านครับ ซึ่งทำเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้แล้ว โดยมาในรูปแบบ L shape เวลาทำครัวก็จะมีความสะดวกในการหยิบจับวัตถุดิบ ห้องนี้สามารถทำครัวหนักๆได้ครับ เพราะมีจุดให้ระบายควันทั้งหน้าต่างและประตู ส่วนการตกแต่งของเคาน์เตอร์ก็ปูกระเบื้องให้แล้ว รวมไปถึงผนัง ซึ่งมีกระเบื้องโมเสกเพิ่มลูกเล่นด้วยครับ หลังนี้มี 2 ห้องน้ำครับ โดยจะอยู่ที่โถงชั้น 1 กับที่โถงชั้น 2 การตกแต่งมีการคุมโทนให้เป็นสีเบจทั้ง 2 ห้องเลย สุขภัณฑ์ก็มีมาให้ครบ รวมไปถึง shower โดยฝั่ง shower ของห้องน้ำชั้น 2 จะมีกระเบื้องลายหินให้ดูมีกิมมิคของความ luxury ขึ้นมาด้วยครับ ส่วนกระเบื้องผนังก็ไม่ใช่แบบเรียบๆ จะเห็นว่าพื้นผิวดูมี texture ห้องน้ำก็จะดูมีมิติขึ้นด้วยครับ 3 ห้องนอนของบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ชั้น 2 หมดเลยครับ โดยห้อง Master Bedroom จะมีขนาด 26.5 ตารางเมตร ซึ่งอยู่ทิศหลังบ้าน มีความยาวเท่ากับความกว้างของตัวบ้านเลยครับ ทำให้รองรับการจัดห้องนอนได้ทุกรูปแบบ ส่วนห้องนอน 2 จะอยู่ทิศหน้าบ้าน ซึ่งเป็นห้องขนาด 12 ตารางเมตร มีโซนระเบียง ห้องก็จะดูโปร่งและดู relax ขึ้นมาอีกหน่อย และห้องนอน 3 มีขนาด 20 ตารางเมตร อยู่ทิศหน้าบ้านเช่นกัน โดยมีมุม bay window ทำให้มองวิวในองศาที่มากขึ้นได้ โดยรวมแล้วทั้ง 3 ห้องนอนจะมีเอกลักษณ์คนละแบบเลยครับ นั่นก็จะสะท้อนถึงตัวตนของคนที่อยู่ในแต่ละห้องว่าชอบสไตล์แบบไหน ก็เลือกห้องนั้นได้แบบไม่ซ้ำกันเลยครับ ส่วนการตกแต่งอื่นๆ ก็ยังมีในเรื่องของพื้นไม้ชั้น 2 ครับ ที่เป็นพื้นปาเก้ทั้งชั้น จะได้ผิวสัมผัสธรรมชาติแบบจริงๆ และยังเดินสบายเท้าด้วย และหน้าต่างทุกบานของบ้านหลังนี้ ใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงด้วยครับ ซึ่งกันแสง UV ได้ดี เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ภายในบ้านก็จะเหมือนมีเกราะป้องกันความเสื่อมทำให้ใช้งานได้นานขึ้น โครงการเมืองดีพุทธมณฑลสาย 2 ตั้งอยู่ที่ซอยศาลาธรรมสพน์ 9 ครับ โดยจากถนนบรมราชชนนีเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสาย 2 มาประมาณ 1.6 กิโลเมตร ก็จะถึงซอยศาลาธรรมสพน์ เลี้ยวเข้ามาอีก 800 เมตร ก็จะถึงซอยที่ 9 พอดีครับ และ Landmark สำคัญใกล้ๆที่นี่ก็จะมีมหาวิทยาลัยมหิดล Central ศาลายา และ Paseo Park กาญจนาภิเษกครับ การอยู่อาศัยของบ้านนี้ดูแล้วไม่จำเจครับ ทุกฟังก์ชันที่จำเป็นมีให้ครบที่นี่หมดแล้ว ส่วนถ้าเรื่องความชอบในการจัดแต่งให้เป็นสไตล์ไหน ตรงนี้คุณสามารถออกแบบได้เองอย่างอิสระ โดยหลังนี้ขายในเรทราคา 5 ล้านนิดๆเท่านั้น ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ